ร้านเจ๊นุชรถไฟฟ้าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามา รถคันใหม่ของที่ร้านนะคะ3ล้อใหม่3ล้อมินิ3ล้อสวยนะคะ น้องชื่อน้อง มะม่วงนะคะ น้องมะม่วงนะเดี๋ยวพาทุกคนมาชมน้องมะม่วงนะคะนี่มีหลายสีมากนะคะ สีแดง สีเทา แล้วก็สีฟ้านะคะ หลายสีสวยมากๆนะคะ ที่สำคัญการออกแบบนะคะมินิมอลมากๆเลยนะคะคันไม่ใหญ่เกินไปและไม่เล็กเกินไปนะคะ ด้านหลัง มีแท็บปิดหมดเลยนะคะ กระจกกว้างนะคะ วิสัยทัศน์ในการมองด้านหลังดีมากนะคะ ไม่ปิดบังจนเกินไป ที่สำคัญเลยตัวรถนะคะเขามีกล้องมองหลังในราคาที่ ดีงามสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้คันนี้ไปได้ทั้งกล้องมองหลัง ได้ทั้งความมินิมอลนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังนะคะนี่ ที่สำคัญนะคะ น้อง มีข้อพิเศษอยู่หนึ่งอย่างนะคะ ขี่ดีมากนะคะ เป็นข้อเด่นของน้อง ขี่ดีขี่เนี้ยบมากเหมือนรู้นะคะว่าเกิดมาเพื่อคนไทยนะคะ น้องมะม่วงนะคะ มะม่วงก็คือผลไม้ประจำชาติไทยนะคะ อันนี้ก็ รับไปอยู่ในดวงใจของทุกๆท่านนะคะ เหมือนกับต้นมะม่วงที่มีอยู่ทุกบ้านค่ะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ ต้องพูดตอนจบว่าไง